เน่ๆรู้หรือยังว่าตอนนี้ทางแฟนเพจ Zenitsu Store เขาก็กำลังฉลองครบรอบ 4,000 ไลค์อยู่นะ แล้วมันทำไมหรอ เอ้า นี่ก็ยังไม่รู้จริงๆสินะเนี่ยว่าตอนนี้ทางแฟนเพจเขาก็กำลังแจกของรางวัลเนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ 4,000 ไลค์อยู่นะเฮ้ย ฮะ จริงปะเนี่ย แล้วของรางวัลที่แจกนี้คือมันมีอะไรบ้างกิจกรรมแจกอะไรอย่างนั้นเลยก็คือ กิจกรรมแจกของรางวัลฉลองครบรอบ 4,000 ไลค์รวมมูลค่าถึง 1,400 บาท ทั้งการแจกผลพิษใน map Blox Fruits รวมมูลค่าถึง 7,350 Robux เป็นจำนวน 4 รางวัล และแจกอั่งเปาจำนวน 100 บาท 4 รางวัลเป็นจำนวน 400 บาทเลย แล้วถ้าเกิดไม่ได้ต้องการของรางวัลตามนี้ล่ะ แต่ว่าถ้าไม่ต้องการของรางวัลตามนี้เราสามารถเลือกเป็นอย่างอื่นได้ แต่มูลค่าของ Robux ต้องต่ำกว่าของที่แจกคือ 2,450 Robux และขอย้ำอีกครั้ง ต้องเป็นแบบและของที่สามารถกดส่งให้กันได้เท่านั้น ไม่สามารถให้ Robux เพียวๆได้ กติกาและเงื่อนไขเลยเนี่ยก็ง่ายๆเลยเพียงแค่ 1 กดถูกใจแฟนเพจพร้อมหลักฐาน 2 แชร์โพสต์นี้ลงกลุ่มที่เกี่ยวกับ Roblox 5 กลุ่มพร้อมหลักฐาน 3 เป็นเลข1ถึง500 และ 4 เลือกของรางวัลตามที่เราต้องการเลย ในช่วงของกิจกรรมนี้เนี่ยจะปิดหาผู้โชคดีถึงวันที่ 25 เดือนตุลา 2564 เท่านั้น แล้วก็ทางร้านแฟนเพจใน Zenitsu Store ก็มีในส่วนของสินค้าอื่นๆมากมายสำหรับใครที่จะไปติดต่อแฟนเพจใน Zenitsu Store ก็จะทำการทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ที่ใต้คลิปเลย อย่าลืมไปกดถูกใจแฟนเพจร้านดีๆอย่างนี้เยอะๆด้วยล่ะทุกคน โยก็ค่ะสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองสำหรับคลิปนี้เราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Abyssally Journey กันอีกเช่นเคยนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้เราก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยเนาะ
ใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะคะ
โอเคนะคะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำการรีวิวในส่วนของ ต้องเรียกว่าเป็นไอเทมที่หาไม่ได้แล้วนั่นเองนะคะภายในเกม Abyssally Journey นี้นั่นเองเนาะ ซึ่งก็อยู่ในส่วนของไอ้เจ้าหมวดอันนี้เลย ซึ่งเมื่อหลายคลิปก่อนก็ทำการรีวิว Purple Bomb ไปแล้วนั่นเอง แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเราจะมาทำการรีวิว2ไอเทมเลยนะที่ไม่สามารถหาได้สำหรับอันแรกเลยคือ Pickaxe นั่นเองเนาะ1ชั่วโมง 22 นาที โอกาส 1-3% ที่จะเจอ แล้วก็ในส่วนของ Devil's Cave 1ชั่วโมง 4 นาที 1-3% เช่นกัน ที่เราจะเจอนั่นเองนะคะคุณผู้ชม เราจะมาทำการรีวิวในส่วนของ2ไอเทมนี้เลย แล้วเราเนี่ยจะมาดูกันซิว่ามันจะเป็นยังไงนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองเนาะ แล้วก็ที่ช่องใหม่ก็ได้ทำการลงคลิปเป็นที่เรียบร้อยก็สามารถไปดูได้ จะทำการทิ้งลิงก์ช่องใหม่ไว้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนั่นเอง อย่าลืมไปกดติดตามให้กันด้วยนะทุกคน อ่ะโอเคแล้วก็เข้าไปชมในส่วนของคลิปการรีวิวไอ้เจ้า2ไอเทมนี้กันเลยดีกว่าเนาะอ่ะโอเคคุณผู้ชมก็ในส่วนของ stand ที่เราจะต้องมีในการทำในส่วนของ Steve Platinum นั่นเองนะ ซึ่งจะต้องใช้ในส่วนของไอเทม Pickaxe นั่นเองนะคะคุณผู้ชมสำหรับไอเทม Pickaxe เนี่ยมันก็ไม่สามารถหาได้นะเอาจริงๆแต่ว่ามันก็สามารถกลับมาให้หาได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองสำหรับไอเทม Pickaxe โอกาสที่จะออกคือ 1,022% ได้ทำการบอกไปแล้วนะ 22 นาทีคุณผู้ชม 1-3% เออ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการสวมใส่กันเลยดีกว่าเนาะสำหรับในส่วนของ Pickaxe สำหรับหน้าตา Pickaxe ก็จะเป็นประมาณนี้เลย จะเป็นในส่วนของ Pickaxe สีฟ้าอันนี้เลยนั่นเองเนาะ สามารถสวมใส่ได้กับในส่วนของตัวที่เป็น Star Platinum นั่นเอง เพื่อรับ Legendary Steve Platinum นั่นเองคุณผู้ชม อ่ะสวมใส่กันเลยดีกว่าเนาะหนึ่งสองสาม นี่เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม อ่ะ พอสวมใส่ปุ๊บเราก็จะกลายเป็นสตีฟใน Minecraft นั่นเองนะคะคุณผู้ชม โอ้โห แล้วคือหัวไม่มีด้วย อย่างหล่อเลยฮะ อ่ะ กดตัว Q อ่ะ โอเค <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> ทำไมสตีฟเอ้ยทำไม Star Platinum โอ้โห ยอมใจจริงๆคุณผู้ชม อ่ะ โอเคมาเดี๋ยวเราทำการลองโจมตีปกติดูแล้วกันเนาะ นี่โจมตีปกติ โจมตีปกติ เหมือนเวลาโจมตีแล้วมันจะมีเสียงแบบจาก Minecraft นะคุณผู้ชม เหมือนเป็นเสียงจึ๊กจึ๊กจึ๊กนี่คุณผู้ชม damage จะอยู่ที่10เนาะ damage เราคือ 20 นั่นเอง ประมาณนี้เลยสำหรับในส่วนของสกิลแรกของเจ้า Steve Platinum คือสกิล E นั่นเอง Barrage Barrage 167 damage per hit นั่นเองเนาะสำหรับในส่วนของสกิล E ก็จะเป็นการทำ damage โดยการโจมตีใส่ศัตรูสร้าง damage 167 damage นั่นเองต่อครั้ง และเขาก็วงเล็บไว้อีกว่ามันจะมีเสียงในส่วนของจาก Minecraft นั่นเองเนาะเวลาโจมตีด้วยนั่นเอง โอเคสกิล E ใช่ไหมหนึ่งสองสาม อ่ะประมาณนี้เลยคุณผู้ชม เนี่ยมันจะจึ๊ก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 จาก Minecraft เลยนะคะคุณผู้ชมสกิล E ก็มี cooldown ของเอ้ยมันมีขอบเขตจำกัดของมันเนาะ สกิล E ก็ cooldown ถือว่าเร็วอยู่ประมาณนี้ อ่ะโอเคสกิลต่อมาสกิลที่ 2 คือสกิล R Strong Punch deals 185 damage สกิลนี้ก็เหมือนกัน เป็นการต่อยหนักนั่นเอง damage อยู่ที่ 185 damage ทำเสียง Minecraft เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมสกิล R เนาะหนึ่งสองสาม นี่เลยคุณผู้ชมจะมีเสียง Star Platinum เนาะตอนแรกแล้วก็ตามไปด้วยเสียงจึกของ Minecraft นั่นเอง cooldown สักพักหนึ่งเลยคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของสกิล R นะ โอเค นี่ประมาณนี้เลยอ่ะทุกคนสกิลที่ 3 คือสกิล C Common Roll นั่นเองเนาะเห็นเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นการกลิ้งตัวหรือเปล่าใช่ไหม C ใช่คุณผู้ชมมันเป็นสกิลการกลิ้งตัวธรรมดาเลยสำหรับในส่วนของสกิล C เนาะ นี่ประมาณนี้มันจะมี cooldown ของมันด้วยสักแป๊บนึงถึงจะกลับมากลิ้งตัวหมุนตัวได้อีกครั้งนึงโอเคสกิลที่ 4 ก็คือสกิล Z นั่นเองเป็น Common Stand Jump นั่นเองนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็basic เลยเนาะจากที่เป็นทุกๆ stand อยู่แล้วนั่นเองสกิล C กับสกิล Z เอาง่ายๆสกิลหลักๆของมันของเจ้า Steve Platinum จะมีอยู่ด้วยกัน 2 อันนั่นเองเนาะประมาณนี้ อ่ะโอเค ก็ถือว่าเอาไว้โชว์เท่ๆแล้วกันเนาะโชว์ไว้ <laughs> อย่างนี้แล้วกันเนาะคือ skill มันก็ไม่ได้อะไรมากสักเท่าไหร่แต่ว่ามีไว้แบบว่าโชว์เพื่อนอะไรอย่างนี้เนาะประมาณนี้นะคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของ Steve Platinum นั่นเอง โอเคต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องทำการสุ่มให้ได้ในส่วนของ The World นั่นเองเพราะว่าไอเทมต่อไปมันจะต้องใช้ในส่วนของ Stand The World นั่นเองค่ะทุกคนโอเคทุกคนก็จะสุ่มได้บอกเลยว่านานมากเลยนั่นเองนะคะสุ่มได้ The World มาที่เรียบร้อยเนาะมาทำการสวมใส่ในส่วนของไอเทมอีกชิ้นหนึ่งเลย Devil's Cape นั่นเองนะคะคุณผู้ชม Devil's Cape นั่นเองเนาะอันนี้ สามารถสวมใส่ได้กับ The World นั่นเองเพื่อรับในส่วนของ Devil Stand นั่นเองคุณผู้ชม โอเค พร้อมจะใส่กันหรือยังฮะหนึ่งสองสามนี่แน่ โอเค เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม พอเราทำการสวมใส่ก็จะมีบล็อกสีขาวๆอยู่ตรงตัวเราเนาะประมาณนี้เดี๋ยวขอลองเรียกมากดตัว Q นี่คือในส่วนของ Devil ใช่ไหม Devil the World หรือเปล่าจำไม่ผิดเนาะตัวนี้The World ก็จะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น ผ้าคลุมเขาเรียกว่าผ้าคลุมเนาะสีแดงอยู่ตรงหลังด้วยนั่นเอง โอเค โอเคนะคนก็สำหรับในส่วนของ skill ไอ้เจ้า Devil the World จะเป็นยังไงเดี๋ยวขออนุญาตลองคลิกธรรมดาเนาะ ทำ damage อยู่ที่ 15ทุกคนในการคลิกเนาะประมาณนี้ โอเคนะคะ skill แรกของมันของไอ้เจ้า Devil the World คือ skill E นั่นเอง เห็นเขาบอกว่ามันมีอยู่ 2 รูปแบบเนาะในส่วนของการโจมตีแบบ Barrage และ R2 Barrage นั่นเอง and you can get either of them ด้วย อ๋อ โอเค ในส่วนของรูปแบบแรกมันจะเป็นการโจมตี โดยใช้หมัดนั่นเอง damage จะอยู่ที่ 245 นั่นเองนะคะคุณผู้ชม damage แล้วก็ตามแต่ละ damage ก็คือจากหมัดนั่นเองนะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งน่าจะเป็นในส่วนของรูปแบบการเตะเนาะ damage ของมันเนี่ยจะอยู่ที่ 298 นั่นเอง ไม่มีในส่วนของ cooldown นั่นเองนะคะคุณผู้ชม โอเค แต่เห็นเขาบอกว่าเป็นท่าที่ส่งสแปมได้ด้วยเหรอ เฮ้ย จริงปะเนี่ย เหมือนเห็นเขาบอกว่าสำหรับในส่วนของ skill E เราสามารถสแปมได้โดยการที่กด skill E และก็ B บวก U อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวขอลองดูหน่อยเนาะ skill นี้เหมือนเขาบอกว่าจะมี cooldown อยู่ที่ 7.5 วินาทีนะคะคุณผู้ชม skill E ใช่ไหม โอเค ประมาณนี้เลยเนาะ ไม่จะมีเสียงเอฟเฟกต์ของมันด้วยนะคะคุณผู้ชม โอเค เมื่อกี้เป็นการใช้หมัดนะ อันนี้จะเป็นการใช้เท้าเตะ แถมต่อยรัวมากด้วยคุณผู้ชม ก็ถือว่าโอเคอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเห็นเขาบอกว่า skill E B บวก U ใช่ไหมน่ะ E B บวก U เหรอ E B บวก U E เสร็จ แล้วก็ อ๋อ เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะคุณผู้ชม เมื่อกี้คือเราลองกดใช้ไปแล้วก็คือ skill B บวก U จะเป็นการ heal ตัวเองแน่นอนคุณผู้ชม แต่ว่าเมื่อกี้ดูไม่ทันนะว่ามัน heal ให้เท่าไหร่ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรารีวิว skill ก่อน skill อื่นกันก่อนเลยแล้วกันนะ skill ต่อมาก็คือ skill R นั่นเอง Heavy นั่นเอง หรือเอาง่ายเป็นการต่อยหนักนั่นเอง ซึ่งเราเนี่ยจะทำ damage อยู่ที่ 323 damage นั่นเอง มี cooldown อยู่ที่ 10 วินาทีนั่นเอง skill นี้ไม่สามารถสแปมได้นั่นเองเนาะ โอเค skill R ใช่ไหมหนึ่งสองสาม ประมาณนี้เลยคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของสกิล R นั่นเองนะคะ cooldown ก็ สักพักหนึ่งเลยเนาะถึงจะกลับมาใช้งานได้ โอเค สกิลต่อมาคือสกิล U นั่นเอง สกิล U เนี่ยจะเป็นการ heal ให้กับผู้เล่นคนอื่นนั่นเองนะคะ โดยที่จะทำการมอบเลือดให้กับผู้เล่นคนอื่นเนี่ยอยู่ที่ 100 HP นั่นเองต่อการต่อยครั้งหนึ่งนั่นเองเนาะ โอเค สกิล U ใช่ไหมหนึ่งสองสาม ประมาณนี้คือเขา heal เลือดให้คนอื่นได้อยู่ที่ 100 damage เอ้ย100 100 เลือดนั่นเองเนาะค่าเลือดนั่นเองแต่ว่าถ้า heal เลือดให้กับเราเนี่ยบอกเลยว่าเยอะมากๆนะคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของสกิลต่อไปคือสกิล B บวก U นั่นเอง ในส่วนของไอ้เจ้า Stand Devil The World เนี่ยจะทำการ heal ให้กับเรานั่นเอง แต่ว่าจะทำการ heal เลือดให้กับเราเป็นจำนวน 1 ล้าน HP เลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของสกิลนี้เนี่ยเห็นเขาบอกว่าจะมี cooldown อยู่ที่ 10 วินาทีนั่นเองเนาะ เห็นเขาตรงนี้เหมือนกันเลย เห็นเขาบอกว่า you can use B บวก U in combinations E and then B บวก U then repeat อันนี้ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่เนาะ เราสามารถใช้ B บวก U รวมกันได้กับ skill E งั้นเหรอ เออ โอเค แต่ว่าเดี๋ยวเรากด B บวก U ให้ดูหรอกแล้วกันเนาะ B บวก U อันนี้เลยคุณผู้ชมฮิวเลือดมา1 ล้านแล้วนะ คือบอกเลยว่าเยอะมากๆ โอเค ขออนุญาต skill E B บวก U ใช่ไหม อันนี้ก็คือเขาจะสื่อแบบว่ากด skill E เสร็จปุ๊บแล้วก็ฮิวตัวเองเลย อะไรประมาณนี้ไหมคุณผู้ชม น่าจะใช่เนาะ อ่ะ โอเค สกิลต่อมาก็คือสกิล G นั่นเองเป็นท่า pose นั่นเองเนาะ เห็นเขาบอกว่าจะไม่มีเสียงนั่นเองเนาะ แต่ว่า it's very menacing it's very menacing มันอันตรายมากเหรอ คืออะไรอะ่ะ มันอะไรจะขนาดนั้นเชียวคุณผู้ชม โอเค สกิล G แค่นี้เหรอ อ่ะจริงดิ โอเค <laughs> มีแค่นี้จริงๆคุณผู้ชม อ่ะโอเค งั้นก็รีวิวสกิลต่อไปเลยสกิลอีก 3 สกิลก็คือสกิล C เนาะ เห็นเขาบอกว่าจะเป็นสกิล teleport นั่นเอง มันสามารถ teleport ไปได้ขนาด 1 เมตรเนาะ โอเค ในส่วนของสกิลนี้เนี่ยสามารถสแปมได้ โอเค เดี๋ยวขอดูหน่อย อันนี้ประมาณ 1 เมตรหรือเปล่า สกิล C ก็ถือว่าโอเคนะคุณผู้ชม สแปมได้เลย <laughs> สกิล C นะคุณผู้ชม อ่ะ ตก map ด้วย โอเค เรียบร้อยฮะ dead โอ้โห สแปมจนตก map อะคุณผู้ชมคิดดูแล้วกัน เออ โอเค ประมาณนี้เลยเนาะ นี่ โอเค สกิลต่อมา สกิลล่างสุดท้ายจะเป็นสกิล X นั่นเอง จะเป็นการ box นั่นเองเนาะ โดยทำการทำท่า pose ตัว X ด้วยนั่นเอง แล้วก็ reduce any damage it takes ด้วย อ๋อ โอเค ลด damage โอเค ขอลองกด โอเค ไอ้เจ้า Devil The World ทำท่าอย่างนี้เนาะ แล้วก็สกิลสุดท้ายจะเป็นสกิล Z นั่นเองนะคะคุณผู้ชม เป็นการ normal เฉยๆ เป็นการ high jump ปกติเลย ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นในส่วนของการรีวิวคร่าวๆของทั้ง2 Stand ทั้ง Steve Platinum แล้วก็ Devil The World ตัว 2 ตัวนี้เลยนั่นเองเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเรานั่นเองนะคะสำหรับคลิปหน้าก็ สามารถบอกได้นะคะคุณผู้ชมว่าอยากจะให้รีวิวตัวอะไรในเกมนี้ หรือว่าอยากให้เล่นแบบไหนก็สามารถพิมพ์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนั่นเองนะคะคุณผู้ชม โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนกันไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะผม